ผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าหลักสำคัญที่ผมเคยพูดมาเสมอก็คือ เราต้องนำเศรษฐกิจฝ่าวิกฤตโควิดไปให้ได้นะครับ ซึ่งต้องยอมรับความจริงว่า2เครื่องยนต์หลักในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็คือส่งออกกับการท่องเที่ยว ซึ่ง พอเราเจอโควิดเนี่ยเราเหลือเครื่องยนต์สำคัญคือการส่งออก ส่วนการท่องเที่ยวเนี่ยก็หายไปเยอะ ผมไปนั่งดูตัวเลขก่อนเกิดโควิด การท่องเที่ยวเราคิดเป็นประมาณ 11% ของ GDP แต่พอช่วงวิกฤตโควิดมาจนถึงวันนี้เนี่ยเหลือแค่เปอร์เซ็นต์กว่าๆ ขณะที่การส่งออกจาก 45% ของ GDP เนี่ยเพิ่มไปเป็น 51% ซึ่งก็ถือว่าการส่งออกเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าเราเปิดประเทศ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น โดยมีเงื่อนไขเรื่องการดูแลเรื่องโควิดควบคู่ไปด้วย ก็จะช่วยให้ GDP ของเราเพิ่มขึ้นได้ คือมีตัวเติมเข้ามาอีกตัวหนึ่งคือการท่องเที่ยวนะครับ